วูล์ฟเวอรีนจะต้องอิจฉาและอยากจะได้เล็บแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าสองสาว happy ดี๊ด๊ากับเล็บยาวๆของพวกเธอ ที่จริงแล้วเล็บยาวมันก็สะดวกดีนะ เช้าวันรุ่งขึ้นจากปาร์ตี้มักจะยากลำบากอยู่เสมอ ลอรี่กับโซฟีรู้ตัวดี เอาโอ้เจ็บจัง เช้าวันนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับลอรี่ โซเฟียก็ไม่ได้รู้สึกดีไปมากกว่ากันสักเท่าไหร่ นี่นี่ใครมาแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยใครเป็นคนคิดที่จะทำแบบนี้เนี่ย มันไม่เห็นจะสนุกเลยสักนิด นี่นี่ ถ้าฉันเป็นเธอนะ ฉันจะเลิกหัวเราะ เพราะว่าเล็บของเธอมันก็เหมือนกับของฉันเป๊ะเลย อ๋อแย่จัง แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงล่ะทีเนี้ย ไม่ต้องกังวลไป เรามองหาข้อดีของเล็บยาวๆเฟี้ยวได้แล้วนะ ดูนี่สิ เธอจะใช้กรงเล็บนวดหัวได้นะอาฮ่าสบายจัง ส่วนโซเฟียก็ค้นพบวิธีใช้เล็บใหม่ของเธอเช่นกัน เธอใช้มันแค่จมูกได้ ถ้าเกิดว่าเธออยากจะทำ หรือจะแค่หูก็ได้นะ เออไม่ไหวอ่ะ นวดนวดหัวสะอาดกว่าเยอะ สองสาวจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเล็บที่ยาวเฟี้ยวหนึ่งวันเต็มๆ ถึงแม้ว่าจะมีคนแกล้งคุณที่งานปาร์ตี้ แต่คุณก็ยังต้องแต่งนงแต่งหน้าในตอนเช้าอยู่ดี แต่ว่าด้วยเล็บที่ยาวเฟี้ยวแบบนี้แล้ว มันทำให้หยิบลิปสติกได้ยากลำบากมากๆ โอ้ย นี่มัน Mission Impossible ชัดๆ จะสู้กับมันทำไมกันล่ะ ในเมื่อคุณพลิกสถานการณ์ได้ ใช้เล็บที่ยาวเฟี้ยวเนี่ยเป็นพู่กันซะเลย ตัดลิปสติกออกมาแล้วทาลงบนปาก เรียบร้อย การแต่งหน้ารุดเบาๆเสร็จละ อ๋อในที่สุดก็เสร็จสักที อิฮีเธอทำไปได้ยังไงน่ะ โซเฟียไม่เห็นด้วยกับการใช้เล็บด้วยวิธีแบบนี้ โอเค ฉันไม่จำเป็นจะต้องทาปาก แต่ว่ากรีดอายไลเนอร์ที่ตาซะหน่อยมันน่าจะดีกว่า โอ้ย อันตรายจัง อย่าให้เล็บเข้าไปใกล้ตาสิ เสียว ลอรี่อาจจะคิดถูกก็ได้นะ ฉันจะต้องใช้เล็บ ทำแบบนี้ได้ยังไง ใช้เล็บแตะแตะอายไลเนอร์ แล้ววาดเส้นที่สวยคมบนขอบตา ทั้งง่ายและรวดเร็วสุดๆเลยล่ะ ว้าว สวยจังเลยอะสองสาวพร้อมที่จะต่อสู้กันแล้วในวันนี้ เราต้องเตรียมตัวไปที่มหาลัย แต่ว่าเราไม่มีเวลากันแล้ว แต่แต่ว่าอย่าลืมกระเป๋านะ อุ๊ย การ์ดห้องหล่น ทำไมฉันจะต้องมาเจอเจอเรื่องแบบนี้ด้วย อุ๊ย ไอเล็บงี่เง่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ นี่เป็นวิธีที่เยี่ยมมากเลย การ์ดพลาสติกดูติดกับลิปสติกขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็เก็บใส่กระเป๋าได้แล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่โซเฟียเกือบจะแต่งตัวเสร็จแล้วล่ะ ต่อไปเธอก็ต้องใส่รองเท้า แต่มันจะเป็นเรื่องท้าทายมากๆเลยล่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าท้อแท้ จะใช้เล็บให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะ มันช่วยได้จริงๆ เยี่ยมมากเลยจ้ะโซเฟีย แต่ว่าการผูกสายรองเท้าอดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ยตายสิ ยากจังเลย อือฮึฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะต้องยากมากๆ โอ้ยฉันเบื่อเล็บยาวเฟี้ยวพวกนี้แล้ว ลอรี่ก็อยู่ที่ประตูเหมือนกัน พวกเธอเกือบพร้อมที่จะวิ่งไปมหาลัยแล้วล่ะ เหลือก็แค่ต้องใส่แจ็คเก็ต แล้วก็ถุงมือด้วย แต่ว่าวันนี้ถุงมือมันรับกับกรงเล็บไม่ได้ ฮะแย่ที่สุดเลยอ่ะ ไม่ใส่ถุงมือเลยมันน่าจะดีกว่า
She's so good, she spends all her money on and leaves me stuck at home with nothing.
แต่ว่า สองสาวก็มาทันเรียน วิชาแรกจนได้ แต่ว่าวันนี้พวกเธออยากจะนั่งที่หลังห้องมากกว่า พวกเธอไม่อยากจะนั่งตรงหน้าอาจารย์ในขณะที่มีเล็บยาว
I haven't, and I bloody well can't because,
เฟี้ยวแบบนี้
oh no, I've got to work in a burger van.
แต่ว่าอาจารย์โทมัสก็ได้เรียกให้ลอรี่ขึ้นไปที่หน้ากระดาน
Well, I haven't, and I bloody well can't because, oh no, I've got to work in a burger van.
และเธอก็หยิบชอล์กได้สำเร็จ แต่แล้วเหตุการณ์มันก็เลยเถิด โอ้ไม่นะไม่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 มีทาง เล็บขูดกระดานเอียดเอียดเลยอ่ะ เสียงนี้มันบาดหูมากๆเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน ดีแล้วค่ะอาจารย์โทมัสให้ลอรี่ไปน่ะดีแล้วค่ะอาจารย์ ฉันได้เกรด F เพราะว่าเล็บเนี่ยนะไม่เห็นจะยุติธรรมเลย ได้หัวข้อใหม่มาละ พวกเธอจะต้องจดโน้ตอย่างรวดเร็ว และโซเฟียเองก็ทำได้ เธอเข้ากับเล็บของเธอได้ดีทีเดียว และตอนนี้ก็ต้องดูในหนังสือเรียน อะอะไรนะคะอาจารย์ A หรือว่า B คะ ฉันว่าโซเฟียเผลอตัวไปหน่อยแล้วล่ะ เล็บของเธอทำให้หนังสือเรียนกลายเป็นกระดาษขาดหลุงหลิง แต่ว่าบางทีเล็บที่ยาวเฟี้ยวก็มีประโยชน์ได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณต้องวาดรูปสามเหลี่ยมแล้วล่ะก็ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบรรทัดล่ะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องใช้ประโยชน์จากเล็บ เส้นเรียบตรงดีจัง ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับนี้นะจ๊ะ โซเฟียชอบทำสวนเป็นชีวิตจิตใจ แม้แต่เล็บที่ยาวเฟี้ยวก็ไม่สามารถขัดขวางไม่ให้เธอทำงานในสวนได้ อันที่จริงแล้วเล็บของเธอจะช่วยทำสวนต่างหากล่ะ จะเอามาใช้เป็นเครื่องมือทำสวนก็ยังย่อมได้ แต่ว่าก่อนอื่นต้องใส่ดินลงไปในกระถาง แล้วทีนี้ก็ต้องย้ายต้นไม้ไปไว้ที่บ้านใหม่ของมัน จากนั้นก็ตามด้วยดิน แล้วก็ใช้เล็บเนี่ยแหละทำให้ดินเรียบเนียน ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่นะจ๊ะต้นไม้ ตอนนี้เธอจะต้องหาวิธีทำความสะอาดเอาดินออกจากเล็บ ปกติแล้วลอรี่มักจะใช้เวลาว่างอยู่ในโรงยิม แต่ว่าวันนี้เธอไม่พยายามที่จะเปลี่ยนชุดด้วยซ้ำ เล็บยาวขนาดนี้คงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่ๆ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ กระโดดเชือกอุ่นเครื่องก่อนดีกว่า แต่ว่ามันไม่มีทางทำสำเร็จหรอก เพราะว่าเชือกมันไม่ให้ความร่วมมือ ฉันไม่มีทางแกะปมนี้ได้แน่ๆ แล้วถ้าฉันจะยกน้ำหนักล่ะ พูดง่ายแต่ทำยาก เธอจะใช้นิ้วที่มีเล็บยาวๆถือดัมเบลไม่ได้ เอ้า โอ๊ย ช่วยด้วย ฉันบาดเจ็บสาหัส แล้วสาวๆพวกนี้จะกินอะไรเป็นอาหารเย็นกันล่ะ Perfect พวกเธอก็จะกินแพนเค้กที่แสนอร่อยอร่อย และคืนนี้โซเฟียจะต้องเป็นคนทำอาหารโธ่น่าสงสารจัง เธอหยิบตะหลิวไม่ได้อุ้ย จะทำยังไงดีเนี่ยโอ้เออทำไมฉันจะต้องใช้อุปกรณ์ทำอาหารกันด้วยล่ะ ในเมื่อฉันมีเล็บยาวเฟี้ยวแบบนี้ จะใช้มันทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ กลับด้านแพนเค้ก แล้วก็หยิบมาวางไว้บนจาน แต่ว่าไม่มีมีดแล้วจะกินยังไงล่ะ โอ้โห้ยง่ายนิดเดียว ก็ใช้เล็บยังไงล่ะ โซเฟียมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ เอาอ้าว ลอรี่ ว่าไง อุ๊ย ดีจังเลยที่ลอรี่เอามาม่ามาด้วย
อืม
กลิ่นหอมหวนน่ากินจัง แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องเปิดกล่อง มันยาก แต่ว่าสองสาวก็ทำสำเร็จ ปัญหาต่อมาก็คือ จะกินมาม่ายังไงล่ะ มันไม่มีตะเกียบนี่นา ก็ใช้เล็บที่ยาวเฟี้ยวนี้ยังไงล่ะ
อื
ใช้กองเล็บนี้หยิบมาม่าขึ้นมากินเลยจ้า
ม
กินให้อร่อยนะจ๊ะสาวๆ
อืม
มันอาจจะไม่ค่อยจะสะอาดสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่หิวมากๆ ใครเขาสนเรื่องนี้กันล่ะใช่ปะ ได้เวลาดูแลเล็บแล้วล่ะ โซเฟียอยากจะทาเล็บสักหน่อย สงสัยจังเลยว่ายาทาเล็บขวดเดียวเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า วันเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเธอก็ต้องทาให้ครบทุกๆเล็บ ว่าแต่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้โห ฉันควรจะไปนอนตั้งเนิ่นนานละ ส่วนลอรี่ก็อยู่ในห้องนอนเรียบร้อยแล้ว วันนี้แย่จังเลย เป็นเพราะเล็บบ้าบอนี้แท้ๆเชียว เล็บพวกนี้เก็บขยะเอาไว้เยอะแยะมากมาย อย่างกับแผนกเก็บของที่คนทำหายอย่างนั้นแหละ ของพวกนี้มันมาอยู่ในเล็บของฉันได้ยังไงเนี่ย เล็บยาวเฟี้ยวพวกนี้มันแย่มากจริงๆ ส่วนวันของโซเฟียก็เลวร้ายด้วยเหมือนกัน อ๋อ เธออยากจะจับคนที่แกล้งเธอกับลอรี่ให้ได้จริงๆ เธออยากจะสั่งสอนพวกเขาซะหน่อย โธ่ไม่เอาน่า เล็บของพวกเธอมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นะ อืม มันก็จริงแหละ วันนี้สองสาวรับมือกับเล็บของพวกเธอได้ดีทีเดียว และอีกไม่นานพวกเธอก็จะกำจัดเล็บพวกนี้ทิ้งไปซะ อ้าวไฮไฟว์หน่อยจ้า โอ้โอ้ยไม่น่าจะทำแบบนี้กันเลยเนาะ เจ็บจัง มามากอดกันแทนละกัน ไม่มีปัญหา อุ๊ย ฉันว่ามีอะไรบางอย่างหายไปนะ โอ้ย ฉันอยากจะกำจัดเล็บพวกนี้จนใจจะขาดอยู่แล้ว คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับเล็บที่ยาวเฟี้ยวของเราหรือเปล่า คุณจะใช้ชีวิตโดยที่มีเล็บยาวแบบนี้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้หรือเปล่า บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเล็บที่ไม่ธรรมดาจากช่อง Troom Troom ชลักยังไงล่ะ